สวัสดีครับวันนี้ซิลล่าพาดูบอลมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ 5 มิดฟิลด์ที่แมนซิตี้ควรนำตัวมาร่วมทีมในช่วงที่โรดรี้เจ็บยาว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทัพของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องเจอวิกฤตอีกครั้งหลังจากโรดรี้ กองกลางทีมชาติสเปนได้รับบาดเจ็บจากเกมที่เสมอกับอาร์เซนอล2-2 และต้องพักนานหลายเดือน แม้จะมีมิดฟิลด์อย่างมาเตโอโควาซิชหรือมัตเทอุสนูเนสแต่พวกเขาก็ไม่ได้มีสไตล์ใกล้เคียงกับโรดรี้มากนักดังนั้น 5 แข้งต่อไปนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ที่แมนซิตี้ ควรจะคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคม คนที่ 1 เลออนโกเลตกาจากบาเยิร์นมิวนิก สถิติจากออปต้าระบุว่าโกเลตกาคือผู้เล่นที่มีความคล้ายคลึงกับโรดรี้มากที่สุด และในฤดูกาลนี้กองกลางชาวเยอรมันวัย 29 ปีไม่สามารถสอดแทรกไปอยู่ในทีม 11 ตัวจริงของแวงซองกอมปานีกุนซือคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกได้ โกเลตกา เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีผลงานสม่ำเสมอมากที่สุดของบาเยิร์น นับตั้งแต่เซ็นสัญญาย้ายมาจากชาเก้ 04 ในปี 2018 และถึงแม้ไม่ใช่กองกลางตัวรับที่ยืนปักหลักหน้าแผงแบ็กโฟร์แต่เขาก็ชะลอเกมครอบครองบอลและเปิดเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกับโรดรี้ คนที่ 2 มาตินชูบิเมนดี้จากเรอัลโซเซดัด หลังจากโรดรี้ถูกถอดออกในช่วงพักครึ่งของศึกยูโร 2024 รอบชิงชนะเลิศกับอังกฤษ แฟนบอลทรีไลออนหลายคนคาดหวังว่ากระทิงดุจะไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่คนที่ลงมาทดแทนโรดรี้เป็นชูบิเมนดี้ก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจนพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ลิเวอร์พูล พยายามเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 25 ปีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ท้ายที่สุดไม่ประสบความสำเร็จเมื่อเจ้าตัวตัดสินใจฝากอนาคตไว้ที่เรอัลโซเซดัดต่อไป ก่อนหน้านั้นบรรดาสโมสรอย่างบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาและอาร์เซนอล ก็โน้มน้าวชูบิเมนดี้ไม่สำเร็จเช่นกัน แข้งสเปนิช มีค่าฉีกสัญญา 51.5 ล้านปอนด์แต่แมนซิตี้ก็ต้องเจอการแข่งขันจากลิเวอร์พูล ที่มีรายงานว่าเตรียมหวนกลับมาล่าตัวชูบิเมนดี้อีกครั้ง คนที่ 3 อดัมวอร์ตัน จากคริสตัลพาเลซ นับตั้งแต่ย้ายจากแบล็กเบิร์นโลเวอร์ในศึกแชมเปี้ยนชิพมาเล่นกับคริสตัลพาเลซเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา วอร์ตัน ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางดาวรุ่งที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษ ห้องเครื่องวัย 20 ปีเล่นได้นิ่งเกินวัยและปรับตัวกับการเล่นในระดับสูงสุดได้อย่างรวดเร็ว จึงไม่แปลกใจที่สโมสรอย่างบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด คนที่ 4 บรูโน่ กีมาไลจากนิวคาสเซิล กองกลางชาวบราซิล ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว โดยมีรายงานว่าเขามีค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง 100 ล้านปอนด์ทำให้พลพรรคเรือใบสีฟ้า ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญากับเขา แต่จากการที่โรดรี้บาดเจ็บ มันอาจถึงเวลาที่ต้องยอมจ่าย ดาวเตะวัย 26 ปี ไม่ได้สร้างความประทับใจมากนักในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี้ แต่ก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อแผงกองกลางของนิวคาสเซิลนับตั้งแต่เซ็นสัญญาจากโอลิมปิกลียงในปี 2022 และแน่นอนว่าสาลิกาดงคงไม่เต็มใจที่จะปล่อยเขาออกไปง่ายๆ คนที่ 5 เฟรงกี้ เดยอง จากบาร์เซโลนา เดยองดูเหมือนจะปักหลักที่บาร์เซโลนาต่อไปได้ แต่ปัญหาทางการเงินของสโมสรที่สะสมมานาน ก็ทำให้มีรายงานว่า เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะถูกปล่อยออกไปในราคาที่เหมาะสม ดาวเตะชาวดัตช์เล่นได้ทั้งกองกลางตัวกลาง กองกลางตัวรับ กองกลางตัวรุก ซึ่งถือว่าตอบโจทย์ของกวาร์ดิโอลาได้เป็นอย่างดี ในยามที่ต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ